กราบสวัสดีครับทุกท่านพ่อแม่พี่น้องชาวท่านทุกคนนะครับ ผม Frosplay มาอยู่กันในเกม Odd Bot Out EP สามกันนะครับ ถ้าไม่ได้ยินผมพูดอะไรก็ไม่รู้ว่าจะพูดอะไรแล้ว คือถ่ายใหม่แล้วล่ะ เออ อันนี้เป็นรอบที่สามแล้ว อัดใหม่ ถามว่าอันแรกกับอันที่สองเป็นไร เกิดปัญหานิดหน่อยนิดหน่อยจริงๆฮึบ โอเค เป้าหมายของเราคือด่านที่ยี่สิบกันนะครับทุกคน แล้ว โอเค ลาก่อน ไอ้หนู เฮ้ย ผมนึกอะไรได้ ล่าสุด <laughs> มีในกระทั่งที่สาย ถ้าเห็นว่าทำไมผมถึงผ่านได้ อ๋อ เป็นผลที่มาจากการถ่ายใหม่ ปึ๊บ อันนี้เป็นปืนใหญ่นะครับ ถ้าใครดูไม่ออก ไป โอ้ย เสียงตอนนี้ผมเริ่มเบา ขึ้นเรื่อยๆ อึ๊บ โอ้ย เสียงเริ่มจะไม่ไหวแล้ว เอ้ย ขอไม่พูดนะครับ อาจเจอ โอเค เสียงก็เริ่มพอได้อยู่ละมั้ง โอ้ย มันหนีบ มันหนีบ อือ นี่แหละครับ ความฝันในวัยเด็กของผม อยากเป็นลูกกระสุนปืนใหญ่ ยะ วู้ อ้าว อ้าว แค่นี้เหรอ แค่เนี้ยเหรอ โอ้ ทำไมถึงไม่ส่งให้มันเข้ารูไปเลย อันนี้ไม่เลียง อย่าไปแคร์ ไม่รู้ว่าคำพูดนี้มันแรงเกินไปหรือเปล่า โอเค ไป วู้ ด่านที่ยี่สิบสาม ไม่ยาก ไม่ยากครับพี่น้อง จึบ ฮึบ โอ้ โอ้ my god โอ้ my god guys guys โอเค พัซเซิลนี้ง่ายๆ ขอโทษนะครับที่ได้ยินเสียงน้ำแต่ก็ไม่เป็นไร ฮึบ ไป แบบนี้โคตร อู้ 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 อันนี้เริ่ม อันนี้เริ่มไม่ค่อยไว้ใจละ ดึงออก ฮึบ เจ็บ เจ็บ เสร็จแล้วครับ ไป ผ่านด่านที่ยี่สิบสาม ไปด่านที่ยี่สิบสี่ อันนี้ อย่านะ เสียงมอเตอร์ไซค์ อย่านะ อย่านะ ไป โอเคผ่านแล้วครับกับด่านที่ยี่สิบสี่ไปด่านที่ยี่สิบห้า ด่านเนี่ยที่ผมยังติดอยู่ไอตอนที่ผมถ่ายครั้งแรก ฮึบ อย่าหน้าเสียงมอเตอร์ไซค์อะทำไมถึงต้องมาตอนอัดคลิปด้วย อันนี้ไม่รู้มีบล็อกนี้มาไว้ให้ทำไม อ๋อ โอเค เข้าใจละ ฟิสิกส์นี้มัน ฟิสิกส์เกมนี้โคตรดีเลยครับ โอ้ย ยังเป็นน้ำมูกไม่หายเลย ฮึบ ถ้าใครอยากให้ผมหายไวๆกรุณาช่วยกดไลค์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมกันด้วยนะครับ โอ้โอ้โอ้คือผมต้องหา อือ ภูเขา ผ่าน โอเคมาแล้วครับ โอ้ รถโคตรขับสนุก กี่นาทีแล้วสี่นาที อ๋อ เข้า เข้า อ้าว ติด อ๋อ อ๋อ อะไรเนี่ย ติดแล้ว เข้าแล้ว เข้าแล้ว ครับ ไป คุณผู้ชมครับ ผมขอถามนะครับ คุณอยากให้ผมถ่าย Minecraft ไหม ถ้าอยากถ้าอยากให้ถ่าย แต่ผมจะถ่ายเป็นแค่แบบ เพื่อเอาความสนุกนะ ไม่ได้เน้นที่ว่าเวอร์ชั่นใหม่เท่านั้นนะ คือว่าก็ด้วยความที่ว่าถ้าเล่นเวอร์ชันใหม่ มันจะกินสเปคเครื่องผมขึ้นเรื่อยๆ ผมก็จะเล่น หนึ่งจุดสิบหก ให้ ถ้าใครอยากให้ถ่าย ถ้าใครอยากให้ผมเล่นให้ดูก็ กรุณาช่วยกดไลค์หรือก็คอมเมนต์ก็ได้นะครับ อันนี้มาเป็นน้องหนอนบวกผสมรถ อันนี้มาเป็นเวอร์ชันรถ อย่าบอกนะว่าต้องวน คือจริงๆมันไม่ต้องวนหรอกนะ แต่ว่า เออ เอา ไป โอเค แล้วก็ เก็บใส่ตูดไปด้วย โอเค ถึงคราวที่ต้องใช้ละ อย่าเออ เสียงมอไซค์อะไม่ต้องการเลย ทำไมถึงต้องมาเป็น ทำไมถึงต้องมีมาตอนถ่ายคลิปด้วยวันนี้ ไปไหม สุดไหม สุดครับ โอเค ด่านที่ยี่สิบเก้าก็ไม่ได้มีอะไรมาก ไป ด่านที่สามสิบ เกมนี้เหมือนจะมีร้อยด่านละมั้ง ก็คงจะได้ถ่ายประมาณสิบ อี พี ละมั้ง หรือมันก็จะ หรือถ้ามี อี พี แยกย่อยก็ค่อยว่ากันอีกที เอา งอ มันในซิงแน่เลย สาม สอง หนึ่ง เอา no จัดหา ดูเป็นน้อง วู้ no เฮ้ย โอ้ย อย่า แล้วมันจะให้เราซิ่งไปแบบนี้ แบบฟ้าแดน ไม่พูดดีกว่า เร็วแรงสนุกครับ ไป เดี๋ยว ขอ set up player ก่อน ไป Fast and Furious วู้ ยาฮู อ้าว แล้วเชื่อมให้ไหม เชื่อมให้ไหมเนี่ย อย่ามีเสียงมอเตอร์ไซค์ อย่า อ๋อ มันติดมาให้แล้ว อย่าไปสนเสียงมอเตอร์ไซค์นะครับ นะ เออ ปล่อยให้เขาขี่หวานไปเถอะ อืม โอเค Fast and Furious วู้ โอ้ เออ เจ็บเลย โอเค ผ่านแล้วครับ ด่านที่สามสิบ สำหรับคลิปนี้ก็ไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ ใครที่เข้ามาดูใหม่ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมลงคลิปต่อไปกันด้วยนะครับ บ๊ายบาย